ครับ
ทุกอย่างเฮาเฮาบ่มีทุนหมูจั่งซี้คันเฮาไปซื้อพร้อมสมมันก็ตัวละหมื่นกว่า
ครับ
เฮาก็บ่มีเฮาก็ซื้อลูกน้อยๆมันแล้วก็คอยมาหาให้มันกินมันก็บ่ได้กินมื้อละพันหรอกมันก็กินมื้อละเล็กละน้อยเฮาหาได้ส่ำใดเฮาก็จั่งค่อยให้มันกินอยู่ไปโดนๆเดี๋ยวมันก็ใหญ่
โอ้ ครับ ครับ
ใหญ่มันก็ผสมพันธุ์เดี๋ยวเฮาก็มีแม่พันธุ์คือคือกันกับผู้เพิ่นมีเงินหมื่นเงินแสนเฮาเฮาเฮาเริ่มจากบ่มีกบเฮาก็บ่มีเงินไปซื้อไก่เฮาก็บ่มีเงินไปซื้อตัวละสองร้อย
อืม ครับ
เฮาก็ซื้อตัวสามสิบห้าบาท
ครับ
เฮาก็มาคอยเลี้ยงคอยเฮ็ดเลี้ยงจากน้อยคันมันคือก็จั่งค่อยยับขยายไปอีก
โอ้
ถ้ามันบ่คือก็ปะถิ้มตัวนั้นเฮ็ดตัวใหม่
โอ้ ครับพี่นางครับ
คือง่ายๆแม่นค่ะ
ต่อยุคปรับปรุงไปเนาะพี่นางเนาะ ครับ
แต่เฮาก็เรียนรู้เฮาก็ต้องสังเกตของเฮานั่นล่ะ
ครับ
เบิ่งเฮาเบิ่งไปนำสอนเจ้าของไปนำอันเออกูเฮ็ดแนวนี้มันตายเฮ็ดใหม่เฮ็ดแบบเออเฮ็ดแนวนี้น้ำมักค่ะน้ำมักน่องหมู
อืม ครับ มีกลิ่นบ่ครับ
กะกินธรรมดากินน้ำมักแต่ว่าบ่แม่นกินเน่าคือบ่มีไผเฮาเป็นนายเจ้าของ
ครับ
หาเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีไผมาจ่มให้เฮา
อืม
บ่มีเฒ่าแก่บ่มีหยังถ้าเฮามันเฮาก็มาเฮ็ดเฮาเมื่อยเฮาก็บ่เฮ็ด
ครับ อืม
แล้วแต่
ครับ
ห้าเดือนเราก็ขึ้นแล้วแต่ว่าเฮาบ่สมเพราะว่าอายุบ่ได้
ครับ
ต้องเจ็ด
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับมื้อนี้ครับเกษตรบ้านๆและวิถีบ้านเฮาครับ ผมหนุ่มโพไซสิพาพี่น้องบ้านเฮาครับมาชมสวนเกษตรผสมผสานครับมื้อนี้ครับ มาชม เอ่อการเฮ็ดปุ๋ยหมักครับ ปุ๋ยน้ำหมักไว้ใส่ในพืชพันธุ์ธัญญาหารการเกษตรในครัวเรือนของคุณพี่นางทั้งเสาลีครับ ตำบลผาเหลาอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญครับ และก็เกษตรผสมผสานต่างๆคละเคล้ากันไปครับ เพิ่นมีวิธีคิด เพิ่นมีรูปแบบของการบริหารจัดการเนาะครับได้ดีดีครับพี่น้องครับ มาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นเลย เชิญครับ
มัก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่นางอันนี้คือหยังครับนี่
อันนี้น้ำมักค่ะน้ำมักน่องหมู
มีกลิ่นบ่ครับ
กะกินธรรมดากินน้ำมักแต่ว่าบ่แม่นกินเน่าน่ะเออมันก็เป็นกลิ่นของมันกลิ่นของน้ำมัก
กลิ่นหอมเลยแหละ บ่มีกลิ่นเนาะครับเนาะ
ถ้าเฮาเฮ็ดถ้าเฮาเฮ็ดเป็นมันก็จะบ่เน่า
โอ้ ครับ
มันก็จะบ่เน่า
ใส่น้ำหมัก
ค่ะอันนี้
น่องหมูบ่ครับนี่
น่องหมูค่ะหมูเฮาออ้กลูกเฮาก็มักตัวน้อยมันตายเฮาก็มัก
โอ โอ้
อันนี้ก็น้ำมักบักบักนัดกับบักแตงโม
ครับ
นี่
อันนี้น้ำหมัก
ตัวนี้ก้มบ่ได้เด้มันสิเป็นแก๊ส
โอ
นี่
้
บักบักนัดกับบักแตงโมมักใส่กันไว้สองปีสามปีเอามาปี
หมักใส่กัน จักปีครับ
สองปีสามปีล่ะ
โอ
เฮ็ดไว้ทุกอย่างอยู่นี่มีแต่สามปีสิบปีขึ้นยังมีเลยหุ่นตัวถังหุ่นสิบปี
้ ครับผม โอ้
คือน้ำมักนี่มันจะมันจะบ่ตายเด้
ครับ
มันจะบ่ตาย
อืม
ถ้าเฮาเฮ็ดไว้มันก็สิอยู่จั่งซี้มันก็จะบ่เน่า
ครับ
พอเฮาสิใส่เฮาก็มาผสมน้ำผสมกากน้ำตาล
ครับ
เฮาก็มีน้ำมะพร้าวเฮาก็ใส่มีไอ้ มีมีอันน้ำมะพร้าวก็เอามาใส่กากน้ำตาลเฮาก็ใส่
ครับ
ทั้งนี้ก็น้ำหมักคือกันนี่ทุกอย่างนี่จะหมักไว้เบิด
โอ้ บ่ได้ถิ้มเลยจ้ะอย่างใด
บ่ทิ่มเลยค่ะ
ครับ
เพราะอยู่นี่สิใส่น้ำหมัก
โอ้ โอ้
ทั้งใดทั้งใดใส่น้ำหมักตลอด
ประโยชน์หลายบ่ครับพี่นาง
ประโยชน์หลายแห้งค่ะ
ครับ
ทั้งพืชทั้งผักนี่
โอ้เบิ่งติครับ
นี่ นี่จังโปรตีนคักนี่
ครับ
ตัวนี้บ่ทันได้ใส่อันนั้นอาจจะมีกินเนี่ยนี่ที่บ่ทันได้เป็นนี่ยังเป็น
อันนี้
น่องหมู
น่องหมูบ่ครับพี่นาง
โตหมูแต่ว่าหมักไว้เป็นปีแล้วบ่ได้ซั่นใส่บักนัดเราก็เลยบ่เปื่อย
โอ้ ครับ
เราก็เลยบ่เปื่อย
อันนี้เอิ้นว่าลก ลกหมูเนาะพี่นางเนาะ
ฮอร์โมนลกหมูนั่นค่ะ
โอ
นี่แหละสิ้ เข้มข้นแห้งนี่ใส่บักพริกใส่หยังนี่นี่
แม่
ที่บ่ตายบ่บ่หล่นตะหน่วยหล่นบ่หล่นตะใบหล่นหอดหน่วย
อืม
ทุกอย่างเฮาเฮาเฮาจะหมักนี่หมูหน่อยที่มันออกมาหลายแม่นตายเฮาก็เอามาหมัก
บ่มีกลิ่นเน่าเลยพี่นาง
บ่บ่ค่ะเฮาใส่กากน้ำตาลไว้ที่มันบ่เปื่อยคือเฮาบ่ทันใส่บักนัด
ครับ
เฮาต้องซื้ออันบักสับปะรดมาสับใส่บาดมันก็สิเปื่อยเป็นน้ำมีแต่น้ำกรองเอานี่มันก็เป็นกลิ่นน้ำหมักนี่ล่ะค่ะแต่ว่ามันบ่แม่นกลิ่นเน่า
อืม
แต่ว่าคุณภาพมันสุดยอดแห้งตัวนี้
โอ้
สุดยอดแห้งอีหลี
อันนี้โดนปานใดครับพี่นาง
โหตัวนี้เป็นปีเลยเด้ค่ะนี่
โอ้
แต่ว่าเป็นหยังเราคือคือคือบ่สลายไปเพราะว่าบ่ทันได้ใส่บักนัด
ครับ โอ้
บ่ทันได้ใส่ต้องใส่บักนัด
บักนัดสับปะรดแสดงว่ามีสรรพคุณในการย่อยเนาะพี่นาง
แม่นค่ะคือตัวนี้เฮาเฮาใส่บักนัดแล้วนี่มันสิเป็นกากซื่อๆค่ะนี่นี่เห็นบ่มันจะบ่มีโตหมูจะบ่มีน่องหมูนี่
โอ้เปื่อยเลย โอ้
นี่คือสิเป็นกากซื่อๆนี่เป็นน้ำนี่
ครับ
สลายไปเลยบ่มีหอดกระดูกมาเลยนี่
ครับ
นี่คือเฮาใส่ไปแล้วนี่มันสิย่อยสลายนี่จังซี่มันสิเป็นกากเหลือแต่บักนัดนะค่ะ
โอ้
ถ้าเฮาบ่ทันใส่นี่มันก็สิเป็นตูจังซั่น
เอ้า แสดงว่าเราใช้ประโยชน์จากการหมักนี่ถังไหนครับพี่นางครับ
อ่าทั้งนี้ค่ะทั้งทั้งนี้ก็ใส่นี่
ถังที่ย่อยสลายได้
แม่นค่ะ
ครับ
นี่ตัวนี้ก็ใส่บักนัดคือกันนี่แต่ว่าบ่ทันเติมน้ำนี่มีแต่ของเนื้อเนื้อเข้มข้นเลยนี่
โอ้ ครับ โอ
คือ้ทุกอย่างอยู่นี่จะเก็บไว้เป็นบ่มีการว่าเบิดอายุ
ครับ
แล้วก็บ่มีการว่าได้ซื้อ
โอ้
บ่ซื้อเฮ็ดเองเบิด
เป็นเป็นปุ๋ยชั้นดีเนาะพี่นางเนาะ
ถังน้ำ แม่นค่ะอยู่นี่จะเน้นเน้นเฮ็ดเองเบิดซุแนว
โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดอีหลี
บาดนี้คือฝุ่นหนึ่งสิฝุ่นหนึ่งสิเฮาก็ต้องหมักไว้นี่นี่คือหมักไว้หมักไว้แล้ว
อืม อันนี้ฝุ่น ฝุ่นฝุ่นหยังครับนี่
ฝุ่นขี้งัวนี่ค่ะขี้งัวนี่ค่ะ
ขี้งัว โอ
นี่เฮาหมัก้ มันจะฮ้อนนี่นี่หมักได้ประมาณนี่เห็นบ่เชื้อรามัน
ครับ ปุ๋ยปลอดภัย
ทางลุมแม่นค่ะ
ครับ
สิฮ้อนบวมไข่ก็ได้นี่จกเข้าไปนี่
เป็นแก๊สเนาะพี่นางเนาะ
เป็นแก๊สบานพอเราเป็นแล้วนี่เราจะเบาเด้มันสิเบาบานประสิทธิภาพมันสิแบบจากที่เป็นขี้งัวธรรมดานี่แต่ว่าตัวนี้จะเข้มขึ้นมาเป็นคูณร้อยคูณหยังเขาเด้
อืม ครับ ครับ โอ้
เพราะว่าเขาใส่น้ำหมักน้ำหมักนี่บ่มีสูตรจำกัดข่อยหลายมีหลายข่อยใส่หลาย
ครับ อันนี้ใส่น้ำหมักแล้วบ่ครับนี่
ใส่ราคาตัวนี้หมักพร้อมใส่แล้ว
อันนี้คลุมไว้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ
ครบเดือน้ก็คือสิหายกระสอบออกไป
ครับ
คือม้วนนั้นก็ขุดไว้เตรียมสิหมักคือกัน
ครับ
คือเฮามีเวลาเฮาก็เฮ็ดเฮาบ่มีเฮาก็บ่เฮ็ด เฮาก็ใส่กากน้ำตาลโดโนไม
ครับ
นี่ก็ได้ขี้ไก่จากไก่ไข่เจ้าของนี่เตรียมเสียวมาหมัก
อันนี้ก็ปุ๋ยคือกันพี่นาง
แม่นค่ะ
โอ
อันนี้ลืมให้เบิ่งค่ะ
้ ครับ
ขี้หมูได้ค่ะนี่หมักแล้วเรียบร้อยนี่หมักตั้งแต่ตอนอยู่ในของเฮาสิใส่น้ำหมักไปเลย
ครับ โอ้ เราใส่หลายปานใดครับพี่นาง
นี่ บ่จำกัดค่ะเฮามีหลายสาดใส่สาดใส่
โอ้ ครับ
ใบไม้ใบไหลนี่ขนใส่นี่เต็มคอกนี่บ่พอสามมื้อจ่อยสลายมุนอุ้ยปุ้ย
อืม อืม โอ้ โอ้ ครับ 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 อืม บ่มีกลิ่นเนาะพี่นางเนาะ
บ่บ่ค่ะขี้หมูส่วนขึ้นมานี่ก็บ่มีกินนี่
โอ้
นี่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นขี้หมูเก่านี่แต่กี้เอาไว้นี่นี่มันจะแบบพุยหอดขี้เกียจนี่
ครับ ครับ
คันเฮาใส่น้ำหมักนี่
โอ้
มันย่อยสลายพุยหอดขี้เกียจ
ครับ
ใบใหม่ใบใดเฮาใส่หลายๆนี่ข้าวเดียวมันย่อยสลายเบิดเลย
โอ้ มีตัวช่วย
คือ คือเฮาเฮ็ดขึ้นจังซี่หมู่เพิ่นเห็น
อืม
เพิ่นก็มาขอซื้อ
สุดยอดครับ
เขาเลยว่าสิขายจั่งใดล่ะบาดนี้
ครับ
เฮาแต่สอบมันสอบละสี่สิบบ่ได้มักก็เลยว่าสิเอาเพิ่นหกสิบบาทหกสิบบาทเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิเอา
ครับ ครับ
ให้มันเป็นก่อนยังมาเอาว่าซั่น
ครับ
สิให้เพิ่นอยู่กับแพงเด้เพราะว่าเพราะว่าเฮามันเฮารู้จักคุณภาพมันแล้ว
ครับ ครับ
ให้เพิ่นอยู่กับแพงแล้วก็เฮาใส่หลายอย่าง
อืม
จักหน่อยก็ใส่หน้าปุ๋ยแห้งแพง
ครับ
เฮาก็เฮ็ดจังว่าหมู่เพิ่นว่าสิไปหมักเฮ็ดหยังขี้งัวสิหมักเฮ็ดหยังเอาไปใส่หน้าโดนแล้ว
ครับ
มันก็ความคิดมันต่างกัน
อืม
หมักมันก็บ่ได้ยากมื้อใดข่อยค้านข่อยก็บ่หมัก
ครับ
มื้อใดข่อยรู้ข่อยก็หมักจังซี่นะ
พี่นะพี่นางครับ ขั้นตอนการหมักคือเรา เราผสมน้ำแนวใดครับ
กะเฮาก็เอากะละมังมาใส่กะละมังใหญ่หรือว่าถังผสมน้ำหมักเฮานี่ล่ะน้ำหมักกากน้ำตาลโดโลไมต์ถ้าเฮามีน้ำส้มควันไม้ถ้ามีน้ำส้มควันไม้อิหยังหยังถ้าเฮามีมันจะบ่มีสูตรตายตัวนะคะ
ครับ ครับ โดละไมได้ โอ้ ครับ
เฮาก็ใส่ไป
ครับ
นี่โดโลไมต์เฮาก็ซื้อมาไว้ถ้าหมัก
แพงบ่ครับพี่นะ พี่นาง
สอบละร้อยยี่สิบค่ะ
โอ้ โดราไมต์
ค่ะโดโล
มีสรรพคุณจั่งใดครับ
อ่านฆ่าเชื้อราพวกปรับสภาพในดินน่ะนะคะปรับส้มดินปรับสภาพในดิน
โอ ลดความเป็นกรดแม่นบ่ครับ
แม่นเป็นกรดเป็นด่างอ่ะล่ะค่ะ
อืม
อันนั้นก็กากน้ำตาลคือเตรียมเฮ็ดก็เฮ็ดใส่นี่เฮ็ดแล้วก็พยายามคุมอ้อมมาน้ำสีโรดน่ะนะค่ะ
ครับ ครับ โอ้
เฮ็ดง่ายๆเฮ็ดมือละเล็กละหน่อย
ผสมผสานเนาะพี่นางเนาะ
แม่นค่ะ
พี่นางครับ พื้นที่หม้องนี้ แต่กี้เราเฮ็ดหยังครับ เห็นเป็นโรงเรือนครับ
ตะกี้เลี้ยงหมูได้ค่ะ
โอ
อัน้ นี้ก็คอกแม่พันธุ์
ครับ
ตะกี้เลี้ยงหมู
อืม
เป็นคอกเป็นคอกอนุบาลอยู่นี่อนุบาลลูกมันม่วนนี่ก็เป็นคอกขุน
ครับ โอ้
ม่วนเป็นคอกขุน
วันนี้เราก็เหลือแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ
คือคือเฮาหยุดเลี้ยงไปหลายปีแต่ว่าเฮาบ่ได้ขายโรงเรือนเฮาบ่ได้ขายอุปกรณ์มันเฮาพร้อมสิเฮ็ดยามใดเฮาก็แค่เอาลูกมันมาปีที่แล้วนี่กลับมาอยู่ก็เลยว่าถ้าอยู่บ้านก็ต้องเลี้ยงหมูก็เลยไปซื้อลูกหมูมาเลี้ยง
ครับ อืม ครับ
ซื้อลูกหมูสี่ตัวเจ็ดพัน
อืม
แล้วก็แนวนี้มันก็เดือนมีเอ่อเดือนสิงหาเอามา
ครับ
พอฮอดขวบเดือนสิงหามันก็จะออกลูกให้เฮาแล้วเพราะว่าตอนนี้มันสมไว้แล้ว
ครับ โอ้
มีสี่ตัวสองตัวหนึ่งเพิ่นเอาไปสมอยู่
ครับ
สองตัวนี่สมติดแล้วเพิ่นเอามาส่งมีสี่ตัวเพราะว่าเฮาสิเลี้ยงเทื่อละหลายโลดเฮาก็บ่มีเงิน
อืม ครับ อืม
เฮาก็บ่มีทุน
เอาส่ำกำลังที่เราเฮ็ดสบายใจเนาะพี่นางเนาะ
แม่นค่ะ เฮาเฮาคอยไต่เต้าขึ้นใหม่
ครับ ครับ
ไปเรื่อยๆ
อย่างม่วนนี่ได้ได้จักเดือนแล้วครับหมูครับ
อ่าตัวนี้แปดเดือนค่ะ
แปดเดือน
แปดเดือนจังผสมผสมคาตาติดค่ะนี่
โอ้
คาตาติด
ติดเลยจักเดือนแล้วครับนี่
บ่ทันพอเดือนค่ะ
โอ้ เบิ่งแหน่ครับ
บ่ทันพอเดือนมันมีสี่ตัวสองตัวหนึ่งเพิ่นเอาไปผสมอยู่
พันธุ์ ครับ พันธุ์ใดครับพี่นาง
อันพันอันพันพันอันหมูสองสายนะค่ะ
งามเนาะ
อ่า
อืม
อันแล่นกับอันลาด
โอ้ แล่นครับลาด
ค่ะ
โอ้แม่สาว
แล่นแล่น แม่สาวค่ะ
ครับ
อันนี้ผสมแล้วติดแล้วเพิ่นเอามาส่ง
อืม โอ้ เพิ่น เพิ่นคุ้นเชื่องเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเฮาอยู่นำเฮาก็ลูบเพิ่นเอามาส่งมื้อเช้านี่เด้นี่
<chuckles> ครับ
เพิ่นก็เอาสองตัวนี้ไป
โอ้ อ๋อ
ตัวละพันหาค่าสมเพิ่น
พ่อพันธุ์ได้มาแต่ไสครับ
พ่อพันธุ์อยู่ปทุมราชค่ะ
ครับ
ผู้เพิ่นอันรับอันผสมนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่น
สมจริงหรือสมเทียมครับพี่นาง
สมจริงค่ะเพราะว่ามันเป็นแม่สาว
โอ้ แม่สาว
แม่สาวมันมันมันขึ้นมันจะเฮาบ่มีหมูผู้อยู่นำแล้วก็หมูนี่ห้าเดือนเราก็ขึ้นแล้วแต่ว่าเฮาบ่สมเพราะว่าอายุบ่ได้
ครับ
ต้องเจ็ดเดือนขึ้นจังสมได้นะมันสิมีปัญหากับอ่ากำบ่เปิดลูกออกบ่ได้
อืม โอ้ ครับ
ท่านพออายุมันได้แล้วบาดนี้เฮาก็จังสม
ครับ
อันนี้แปดเดือนนะนี่แปดเดือนเต็ม
โอ้
จากที่เลี้ยงมา
จากที่เลี้ยงมา
แม่นค่ะ
แรกเริ่มนี่เราเลี้ยง เลี้ยงจักโตแล้วก็เลี้ยงมาจักปีครับพี่นางครับ
เลี้ยงสี่ตัวค่ะ
ครับ
สี่ตัวนี่แหละคัตเลี้ยงมาได้แปดเดือนนี่ล่ะนี่ก็เริ่มสม
ครับ แต่ก่อนหน้านี้เราก็เลี้ยงมาต่อเนื่องอยู่บ่ติครับ
แต่กี้เลี้ยงเลี้ยงหลายแล้วแม่พันธุ์เป็นสิบนี่นี่ค้อกใส่แม่พันธุ์เบิดนี่
โอ ครับ
เลี้ยงแม่พันธุ์เป็นสิบบานพ่อมาเจอปัญหามันตายแน่
ครับ
กับคนในครอบครัวบ่ได้อยู่แน่หยังสิก็ลูกเต้าเขาก็บ่อยู่นำเขาไปหาเงินจังซี่
อืม ครับ
ก็เลยหยุดพักไว้เขาเจ้าก็มาถามซื้อกรงซื้อหยังก็บ่ขายถ้าอยากเลี้ยงอีกถ้าอยากโงมเพราะว่าทางถ้าอยู่บ้านต้องเลี้ยง
ครับ ครับ ครับ
อยู่ซื่อบ่เป็นดอกคนเคยเลี้ยงซะเว้าง่ายๆเว้นไว้แต่บ่อยู่
ครับผม ใช้เวลาคุ้มค่าเนาะพี่นางเนาะ
ค่ะ คนเคยเลี้ยงคนเคยเฮ็ด
ครับ พี่นางครับ
มัน
คิดเพิ่นกินเปลืองบ่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับ แม่พันธุ์เรา
ก็ก็กินเฉลี่ยแล้วตัวละสองโลอันนะให้กินนะ
โอ้ ตัวละสองโล
ก็บ่เปลืองแม่นเฮาก็จำกัด
เช้าแลงบ่ครับ
แม่นค่ะ
บ่ได้ให้เบิดมื้อเนาะพี่นางเนาะ
บ่ค่ะให้แค่ซ้ำมึงหันให้ซ้ำมึงหันก็แล้วแหละ
โอ้
เพราะว่าเราสิอยู่นำเฮาไปจักร้อยปีเราก็สิใหญ่ไปเรื่อย
อืม ครับ
เฮาบ่ได้เน้นเฮาบ่ได้เน้นแบบให้เราอ้วนเรานี่
บ่ สิบ่คือหมูขุนเนาะพี่นางเนาะ
แม่นค่ะสิบ่คือหมูขุน
อันนี้ก๊อกน้ำเพิ่น
แม่นกรองน้ำก็กินอัตโนมัติไปเลย
โอ้ โอ้ ดีโพโล ครับ แหล่งน้ำเราได้แหล่งน้ำมาทางทางไหนครับพี่นาง
ยาม น้ำอันประปาหมู่บ้านค่ะ
โอ้ บ่ขาดเขิน
คือจั่งซี้น้ำให้กินเฮาก็ใส่น้ำหมักไว้นี่ใส่น้ำหมักไว้
ครับ เอาน้ำหมักก็กินได้บ่ครับ
ยาม กินได้ค่ะกินน้ำหมักคือหมายความว่า
โอ้
คอกนี่ยามมื้อเช้านี่สิสาดมื้อละเทื่อ
ครับ
เฮากวาดขี้ออกแล้วเมี้ยนขี้ออกก็สาดพอมันกินแล้วเสร็จปุ๊บเฮาก็สาดสาดราดเพื่อว่าดับกลิ่น
บ่มีกลิ่นเนาะพี่นางเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
จะบ่ให้มีกลิ่น
คอกสะอาดเด้ครับพี่น้องครับ
ดับกลิ่น
เบิ่งเนี่ยครับ เก็บขี้คุมื้อเนาะพี่นางเนาะ
แม่นค่ะเก็บทุกเช้า
แล้วก็สาดใส่นี่
แม่นคือเฮาเก็บแล้วเรียบร้อยปั๊บเฮามันกินแล้วเบิดกินเฮาก็เทให้กินโลดนี่ง่ายๆกินแล้วเฮาก็สาดน้ำหมัก
โอ้ ครับ โอ้
คือทั้งก้นมันจังซั่นน้ำมันไหลลงน้ำมันไหลลงมันเป็นตางามแท้จักมันสิยั่งบ่ยั่งเฮาก็หว่านผักเสียนหว่านผักหอมไว้แล้วพุ่นทางพุ่น
โอ้
เฮ็ดไว้
ได้ประโยชน์ได้อีก
แม่นค่ะ
ครับ
คือคือเฮาเฮ็ดเฮาบ่ฮู้ดอกว่ามันสิใหญ่หรือบ่ใหญ่แต่ว่าเฮ็ดหรือว่ามันสิเข้มขี้หมูตายบ่หรือหยังก็ช่างมันน่ะนะค่ะถ้ามันบ่ตายก็คือมันงาม
ครับ สุดยอดครับพี่นาง
ก็คิดแค่นั้น
ครับ พี่นางครับวันนี้ขอบคุณพี่นางหลายๆครับที่พาเบิ่งเกษตรผสมผสานโอ้หลายอย่างเป็นตอนซ่อนครับ หลากหลายเนาะพี่นางเนาะ
ค่ะ
นะครับ
คือง่ายๆคือเลี้ยงกบนั่นน่ะมีกะละมังก็เลี้ยงได้
ครับ โอ้
มีเงินร้อยสองร้อยก็เลี้ยงได้
ครับ
บ่บ่ได้จำเป็น
ครับ
ทุกอย่างเฮาเฮาบ่มีทุนหมูจั่งซี้คันเฮาไปซื้อพร้อมสมมันก็ตัวละหมื่นกว่า
ครับ
เฮาก็บ่มีเฮาก็ซื้อลูกน้อยๆมันแล้วก็คอยมาหาให้มันกินมันก็บ่ได้กินมื้อละพันหรอกมันก็กินมื้อละเล็กละน้อยเฮาหาได้ส่ำใดเฮาก็จั่งคอยให้มันกินอยู่ไปโดนๆเดี๋ยวมันก็ใหญ่
โอ้ ครับ ครับ
ใหญ่มันก็ผสมพันธุ์เดี๋ยวเฮาก็มีแม่พันธุ์คือคือกันกับผู้เพิ่นมีเงินหมื่นเงินแสนเฮาเฮาเฮาเริ่มจากบ่มีกบเฮาก็บ่มีเงินไปซื้อไก่เฮาก็บ่มีเงินไปซื้อตัวละสองร้อย
อืม ครับ
เฮาก็ซื้อตัวสามสิบห้าบาท
ครับ
เฮาก็มาคอยเลี้ยงคอยเฮ็ดเลี้ยงจากน้อยคันมันคือก็จั่งค่อยยับขยายไปอีก
โอ้
ถ้ามันบ่คือก็ปะถิ่มตัวนั้นเฮ็ดตัวให้ม่
โอ ครับพี่นางครับ
คือง่ายๆแม่นค่ะ
ต่อยุคปรับปรุงไปเนาะพี่นางเนาะ ครับ
แต่เฮาก็เรียนรู้เฮาก็ต้องสังเกตของเฮานั่นล่ะ
ครับ
เบิ่งเฮาเบิ่งไปนำสอนเจ้าของไปนำอันเออกูเฮ็ดแนวนี้มันตายเฮ็ดใหม่เฮ็ดแบบเออเฮ็ดแนวนี้มันดีจังซี้ก็
อืม ครับ ครับ
ไปเรื่อยๆมันบ่มีหยังตายตัว
ครับ
หนูสิเป็นนี่สิเป็นคนถ้าคิดว่าสิเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดจังซี้นะ
สุดยอด ครับ
คืออย่างหมักฝุ่นจังซี้ก็เออเพิ่นขุดไว้ให้เฮาบ่มีแรงขุดก็ให้เพิ่นขุดไว้ให้แต่ว่าคืออย่างหมักเฮาก็เฮ็ดมื้อละเล็กละน้อยเฮ็ดไปเฮ็ดแล้วก็คุมไว้คือบ่มีไผเฮาเป็นนายเจ้าของ
ครับ ครับ
ถ้าเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีไผมาจ่มให้เฮา
อืม
บ่มีเฒ่าแก่บ่มีหยังถ้าเฮามันเฮาก็มาเฮ็ดเฮาเมื่อยเฮาก็บ่เฮ็ดแล้วแต่
ครับ อืม ครับ
คือง่ายๆแต่ว่าคนเคยเฮ็ดออกมาเฮ็ดมันก็ต้องเฮ็ดมื้อหนึ่งเฮ็ดแค่ชั่วโมงหนึ่งก็ได้หลายแล้วเฮ็ดเวียกนั่น
ครับ อืม ครับ
เมื่อยแล้วมัน
บ่จำเป็นต้องเบิดมื้อเนาะพี่นางเนาะ
แม่นค่ะบ่จำเป็นต้องเบิดมื้อ
ครับ
เอ้ามึงไปเฮ็ดยามใดเพิ่นว่าคือจั่งอยู่นำหมู่อยู่ไปบังหันละว่าซั่นลางเที่ยนอนบ่หลับตื่นขึ้นก็เฮ็ดก็ได้กลางคืน
ครับ
คือคือมันบ่มีอิหยังที่ต้องมากมายอะนะค่ะลางเที่ยตื่นขึ้นคันขุดสวนขุดหยังสิปลูกผักนี่ปลูกหยังสิปลูกตอนคืนมันร้อนกลางเว็น
ครับ ครับ
คือคือบ่ได้อิหยังมากมายดอกเฮ็ด
อืม
ถ้าคือได้เฮ็ดคือเฮ็ดโลด
ครับ
เฮ็ด บ่ บ่ บ่มีว่าต้องมีอันนั้นอันนี้ คือเดี๋ยวเพาะ
ครับ
เพาะโลดหยังก็ได้
อืม
ถ้ามันเกิดมาไปปลูก
เรา
มันก็ไปตาย ตายมันก็ตายบ่เบิดดอก
ครับ
มันก็ต้องยังให้เราล่ะ โตกิน
อืม สุดยอดครับ
ค่ะ
สุดยอดในแนวคิดจากพี่นางในการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน
อืม
ลงมือทำจะเห็นคำตอบของความสำเร็จ
ค่ะ นี่บ่มี
เนาะพี่นางเนาะ
ค่ะ นี่บ่มีทุนมีฮอนดอกมีเงินเทื่อละสองร้อยสามร้อยก็เฮ็ด
ครับ ครับ เอามื้อนี้ขอบคุณพี่นางหลายๆครับที่พาเยี่ยมชมนะครับ
ค่ะ
โอ้หลากหลายครับ เกษตรผสมผสาน
ค่ะ
ขอบคุณพี่นางหลายๆครับ ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านนำ
ค่ะ
นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ